สวัสดีครับ วันนี้ก็จะทำผัดบวบนะครับกับกุ้ง ก็คือ เราก็จะต้อง นำบวบมา หั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำ เราก็เตรียมกุ้งไว้ ชอบเปลือกก็ใส่เปลือกไม่ชอบเปลือกก็ไม่ต้องไปใส่มันนะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อย ใส่ไปแล้วก็เตรียมตัว ใส่ไปอีกหน่อยนึง เดี๋ยวมันมีน้ำบวบมีน้ำเครื่องปรุงก็จะเยอะแล้วนะ ละเลงโดยยายม้วน อ่ะโอเค ปูลงไปก่อนเลย กุ้งเป็น ประมาณว่าของดิบของสดนะมันก็เลยต้องลงกันก่อนเลย อันนี้ครัวแบบบ้านๆนะจะเห็นรกๆหน่อยไม่ว่ากันเนาะ <laughs> อ่ะลงไปแป๊บหนึ่งก็แดงแล้วนะ อ่ามัน มีกระเทียมที่จะต้องไป ลงครกก่อนนะครับแล้วก็ ตำให้พอละเอียดนะไม่ใช่ตำซะจนผง <laughs> ตำให้พอเป็นก้อนให้มันแตกนะ เป็นชิ้นเล็กนิดนึง แต่ไม่ต้องไป ตำขนาดที่ว่าเละเลย อ่าลงบวบครับ ถ้าเป็นกระทะร้อนหน่อยก็จะสู้ไฟท่วมเลยนะ <laughs> ตอน ไม่ใช่สิมันไม่มีส่วนผสมของน้ำเท่าไหร่ ถ้าจะให้ไฟท่วมก็ต้องใช้กระทะบางๆนะครับ อ๋อ อันนั้นก็ทำควบคู่กันไปต้มจืด อันนี้ก็รอนะครับ ใส่รสดีนะครับ รสไม่ดีอย่าใส่นะครับใส่รสดีๆ อ้าว บางคนก็เรียกแป้งนัว อันนั้นคืออะไรน้ำตาลนะ ไม่ใช่แป้งนัว <laughs> น้ำปลา ใส่รสดีก็น่าจะพอแล้วนะ อยากจะใส่ให้มันเค็มเข้าไปอีกก็นู่นน่ะ ผงชูรสอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็น้ำมันหอยเพิ่มเติมเข้าไป น้ำมันหอย ซีองซีอิ๊วก็ใส่กันครบ ชอบเค็มมากก็ใส่มาก บางคนชอบกินน้ำเยอะไปคลุกกับข้าวก็ต้องใส่ ซอส เยอะหน่อย ใส่น้ำเปล่านะครับ สัก สองทัพพีโดยประมาณ ก็ตีสักสองสามช้อนโต๊ะแหละ ก็จะเห็นว่าน้ำ ในกระทะก็เยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็ถ่ายทำตามเวลาจริงไปเลยนะครับ ไม่มีเร่ง ก็จะได้รู้ว่าเวลาประมาณไหนเสร็จ เทสกันนิดนึง เป็นไงครับ รสชาติ แซ่บมากแน่นอน โอเค ก็อย่าให้มันแข็งมากไปนะครับ ก็กำลังดีตามเวลานี้เลยนะ มา ก็จะได้ กุ้ง <laughs> บวบผัดกุ้ง <laughs> กุ้งผัดบวบ <laughs> โอเค มาดูกันนะครับ น่ากินไหมเนี่ย ว้าว ควันขโมงเลย สุดยอดนะครับผม กับบวบผัดกุ้งนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อที่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ